ต่อไปนะครับนักเรียนดูรูปนะครับดูรูปนะครับแสดงว่าในข้อนี้ให้รูปมาแล้วก็ ให้นักเรียนตอบคำถามตั้งแต่ข้อที่ห้าถึงข้อที่เจ็ดโดยใช้รูปที่โจทย์กำหนดมาให้ดังต่อไปนี้นะครับเอานักเรียนดูรูปนะครับนักเรียนในรูปนี้ โจทย์ถามอะไรบ้างนะครับอ่าเราไปอ่านโจทย์ที่โจทย์ถามอะไรบ้าง ข้อที่ห้าโจทย์ถามว่า A มีขนาดเท่าไหร่ ข้อที่หกแล้วโจทย์ก็ถามว่า B เท่าไหร่ แล้วข้อที่เจ็ดโจทย์ก็ถามว่า C เท่าไหร่เอาละครับนักเรียนในข้อนี้นักเรียนต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรมาตอบนะครับนักเรียนความรู้ที่นักเรียนจะใช้ในการตอบข้อนี้นะครับครูขออนุญาต อธิบายในตรงนี้ก่อนนะครับนักเรียนนะครับ เส้นตรงสองเส้นนะครับนะครับนักเรียนนะถ้ามีเส้นตรงสองเส้นเนี่ย ตัดกัน นะครับตัดกันสมมติตัดกันตรงจุดตรงนี้ก็แล้วกัน เป็นจุดกอไก่แล้วกัน นะครับนักเรียนผลของการตัดกันของเส้นตรงสองเส้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดมุมด้วยกันทั้งหมดกี่มุมให้เรียนนับสิครับ มุมที่หนึ่งนี่มุมที่หนึ่งตรงนี้ มุมที่สองตรงนี้ มุมที่สามตรงนี้ แล้วก็มุมที่สี่ตรงนี้ นะครับนักเรียนเส้นตรงสองเส้นถ้าตัดกันนะครับมันจะทำให้เกิดมุมด้วยกันทั้งหมดสี่มุมนี่มุมที่หนึ่งมุมที่สองมุมที่สามมุมที่สี่ มุมที่หนึ่งมีขนาดเท่าไหร่ครับนักเรียนอ่ะครูขอใช้สีเหลืองมุมที่หนึ่งก็คือส่วนตรงนี้ทั้งหมด นะครับนี่คือมุมหนึ่งนะครับ นี่คือมุมหนึ่งทั้งหมด นะครับนี่มุมหนึ่งครูระบายสีเหลืองนะครับ นี่มุมหนึ่ง นะครับ มุมหนึ่ง มุมสองล่ะ มุมสองสีส้มกันละกันนะครับมุมสองรูปนี้ นะครับสีส้มมุมสอง นี่มุมสอง นะครับ มุมสามนะครับมุมสามอ่าครูระบายที่สีเหลืองเช่นเดียวกันสีเหลืองมุมสาม นี่ นี่มุมสามนะครับ มุมสาม ต่อไปมุมสี่อ่ามุมสี่กูใช้สีส้มเช่นเดียวกัน นะครับ นักเรียนครับ การตัดกันของเส้นตรงสองเส้นเนี่ยมันทำให้เกิดมุมสี่มุม และมุมสี่มุมนั้นมันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้ครับว่า มุมที่มันอยู่ตรงข้ามกันเห็นไหมครับเรียนมุมหนึ่งกับมุมสามเนี่ยครับเนี่ยมุมหนึ่งก็คือสีเหลืองตรงนี้นะครับ กับมุมสามตรงนี้เห็นไหมครับสีเหลืองเนี่ยมันจะมีขนาดเท่ากันเพราะเราจะได้มุมหนึ่ง เท่ากับมุมอะไรครับสาม แล้วในทำนองเดียวกันมุมสองนะครับ มุมสองตรงนี้ มันตรงข้ามกับมุมสี่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราเรียกมุมสอง เท่ากับมุมเท่าไหร่ครับมุมสี่ เห็นไหมครับ มุมสองเท่ากับมุมสี่นักเรียนจากความรู้ตรงนี้นักเรียนสามารถที่ใช้ในการตอบเอ่อปัญหาอย่างข้อเมื่อกี้ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าโจทย์ถามอะไรกันต่อนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีเส้นตรงสองเส้นเนี่ยตัดกันมุมตรงข้ามจะเท่ากันเห็นไหมครับมุมสองกับมุมสี่เท่ากันเพราะตรงข้ามกันมุมหนึ่งกับมุมสามเท่ากันเพราะตรงข้ามกันเอาแล้วนักเรียนจากความรู้ตรงนี้เรามาใช้ในการตอบปัญหาข้อนี้กันนักเรียนดูนะครับ อ้าว มาดูว่า เกิดอะไรขึ้น นักเรียนสังเกตมุมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาไหมเรียนดูนะครับไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาอ่ะคุณระบายด้วยสีเหลืองแล้วกันตรงนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงนี้ ยี่สิบห้า นะครับ นักเรียนสังเกตเส้นตรงเส้นนี้นะครับเส้นนี้ กับเส้นนี้ตัดกันนะครับ เอาละนักเรียน นักเรียนสังเกตมุมนี้ครับนี่ มุมนี้สีเหลืองเห็นไหมครับคุณระบายสีเหลืองเหมือนกัน เห็นไหมนักเรียน เส้นตรงนะครับเส้นที่หนึ่งคือเส้นนี้เห็นไหมครับที่ครูไม่โปรท่าก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ นะครับแล้วเส้นที่สองคือเส้นนี้ตัดกัน ชืบ นักเรียนเห็นไหมครับว่า มุมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาเนี่ยมันตรงกันข้ามกับมุมอะไรครับห้าสิบห้าองศาบวกอะไรครับบวกกับมุม B เพราะฉะนั้น เมื่อด้านนี้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมครับเมื่อด้านนี้เท่ากับมุมตรงนี้เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงนี้ก็ต้องเท่ากับแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับแต่ เป็นตรงนี้ไปซะห้าสิบห้าเพราะฉะนั้นมุม B ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะต้องเท่ากับเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศา ลบด้วยห้าสิบห้าองศา ลบกันออกมาเลยนะครับลบด้วยเท่าไหร่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าลบด้วยเท่าไหร่ครับห้าสิบห้า ก็ได้เท่ากับเจ็ดสิบองศาใช่ไหมครับมุมนี้เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทราบแล้วว่า มุม B เท่ากับเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบองศานะครับมุม B เท่ากับเจ็ดสิบองศาเนี่ยเพราะฉะนั้นข้อที่หกเราเราทราบว่า B ตรงนี้ เท่ากับเจ็ดสิบองศา เจ็ดสิบองศาคือตอบข้อสี่ใช่ไหมครับตอบข้อสี่เอาข้อข้อสี่ นะครับ เอาละ คราวนี้นักเรียนต่อไปเรียนลองหามุม A สิ นะครับมุม A ทำยังไงอ้าวนักเรียนการหามุม A ตรงนี้นักเรียนสังเกตดูมุม A นะครับทำไง นี่นักเรียนสังเกตเส้นตรงเส้นนี้ครับ เส้นนี้ครับ เห็นไหมเรียนตรงนี้ไหมครับตรงนี้เป็นมุมตรงใช่ไหมครับเรียนมุมตรงใช่ไหม มุมตรงมุมตรงเท่าไหร่ครับนักเรียน ทั้งหมดนี่นะครับมุมตรงเนี่ยต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหมนักเรียนมุมตรงเนี่ยเพราะฉะนั้นเพื่อให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น ครูขออนุญาตใช้สีส้มนะครับมุมตรงเนี่ยคือเนี่ยมุมบนเส้นตรงเนี่ย มันวัดตั้งแต่นี้มาเลยครับเนี่ยตั้งแต่นี้มาเนี่ยถึงตรงเนี้ย เห็นไหมครับ ตั้งแต่นี้มานี่คือหนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ปรากฏว่ามันเป็นตรงนี้ถ้าห้าสิบห้าตรงนี้เจ็ดสิบเพราะฉะนั้นมุม A ที่เหลือ นักเรียนก็สามารถหาได้จากทำไมครับ อ้าว นักเรียนก็สามารถได้เท่าไหร่ครับเนี่ยอ่ามุม A เท่าไหร่นักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดมันหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมนักเรียน เอาครูขยับมาตรงนี้นะเพื่อนักเรียนเห็นชัด เอาละ นักเรียนไอ้สีส้มทั้งหมดเนี่ยนะครับตั้งแต่นี้มานี่เนี่ย มันเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แต่แต่ปรากฏว่า เป็นตรงนี้สักห้าสิบห้า องศา และมุม B ไปเอาไปซะเจ็ดสิบองศา ใช่ไหมครับเจ็ดสิบองศา นักเรียนก็จัดการตรงนี้มาลบกันนะครับ นะครับ อันแรกนักเรียนก็เอาห้าสิบห้าบวกกับเจ็ดสิบเข้าไปก่อน ปรากฏมันได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาตรงนี้ นักเรียนก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบตั้ง ลบไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ จะได้เท่ากับห้าสิบห้าองศา นะครับตรงนี้กับห้าสิบห้าองศา เพราะฉะนั้น เราจะได้มุม A ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้าองศาอีกแล้วนะครับเพราะมุม A นะครับมุม A ตรงนี้ เท่ากับห้าสิบห้าองศา นะครับมุม A นะครับ เราได้ให้กับห้าสิบห้าองศา ตรงกับข้ออะไรครับ ข้อสอง ใช่ไหม เอาละครับนักเรียนเมื่อกี้เราหากันมาสนุกสนานละ ใช่ไหม มุม B ได้แล้วมุม A ได้แล้วโจทย์ต่อไปถามมุมอะไรครับมุม C โอ้โหนักเรียนมุม C นี่ง่ายเลยครับ นักเรียนมุม C เนี่ยเห็นว่ามุม A กับมุม C เป็นมุมตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นในเมื่อ A เท่ากับห้าสิบห้ามุม C ก็ต้องเท่ากับอะไรครับ C ต้องเท่ากับ ห้าสิบห้าองศาด้วย ข้อนี้ก็ตอบข้อสองเช่นเดียวกัน นะครับ เอาละนักเรียนเอาดูดีๆทีสินะครับตอนนี้เราได้คำตอบหมดละนะครับ ดูดีๆสินะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับ โจทย์ข้อนี้ เราได้คำตอบครบแล้วนะครับ A เราได้เท่าไหร่ครับ A เราได้เท่ากับ ห้าสิบห้า องศา นะครับ เมื่อ A เป็น ห้าสิบห้า C ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้า ด้วยนะครับ มุม B เราได้มาเท่าไหร่ครับ มุม B สีเหลืองตรงข้ามกันนะครับ มุม B เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลบด้วย ห้าสิบห้า เหลือ เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้น โจทย์ข้อนี้ ถูกต้องแล้วนะครับ เฉลยเรียบร้อยแล้วนะครับ